ตอนใจที่บริสุทธิ์
แม่ของเคลลี่ทางนี้ครับทางนี้
ใครก็ได้ช่วยที
ใจที่เร่งรีบ
เศร้าชะมัด เวลาแบบนี้ยังต้องมาสู้กับผู้ร้ายอีก
ตั้งสติหน่อยจะให้ความเศร้ามาทำให้เมืองแดนโดอันตรายไม่ได้
ใช่เลยแค่คิดเรื่องความยุติธรรมก็พอห้ามท้อเด็ดขาดเลยนะ
เข้าใจแล้วถึงมันจะแย่แค่ไหนเราก็เป็นโทบอทต้องพยายามให้เต็มที่
เอ้ยใหญ่สุดๆเลย พวกเราต้องใช้การรวมร่าง เอ็กซ์ วาย ซี แล้วหรือเปล่าครับ
เอาการ์ดที่เมื่อกี้ได้ออกมาก่อนเถอะ
เอ็ม
พี แอล ทำการแปลงร่าง
จ้า
โทบอท X
Y C
ทำการแปลงร่าง
มาแล้วล่ะ เฮ้ย อะไรกันเนี่ยมือขวานี่มันรู้สึกหนักๆนะเนี่ย
ถ้างั้นเดี๋ยวฉันช่วยเองค่ะ
โอ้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  โอ้เออเฮ้ย เฮ้ยยา
หุ่นยนต์นั่นตัวใหญ่แต่ว่าเหมือนจะเฉื่อยกว่าที่คิดนะ
ใช่แล้วล่ะถ้าเข้าไปหมดตอนเนี้ยอาจจะชนะก็ได้อะ
งั้นไปแล้วนะ
ไม่รู้ทำไมถึงดูแข็งแกร่ง
เดี๋ยวก่อนรออีกแป๊บหนึ่งนะ
เอ๊ะ
โอ้ thank you นะบอสค่ะ
เอาไว้ค่อยโอนก้อนใหญ่ให้เป็นคำขอบคุณก็ได้ค่ะ
เฮ้ยไอหุ่นยนต์มือพลั่วนั่นมาอีกแล้ว
ใจเย็นก่อนไอหุ่นตัวใหญ่นั่นเฉยจัดการไปทีละตัวแล้วกัน ก่อนอื่นโทบอท L ฮะ power ปุ้ง
แหนพูดอะไรนะเอ้ย
ไม่นะสับสนคำสั่งไปหมดแล้ว
สับสนเรื่องแบบนั้นได้ยังไงอะพี่ฮะ
แม่จ๋า
โซนิกรีวอลเวอร์
โซนิกรีวอลอะไรนะ
พี่ วาย เฮ้ยสับสนจริงนี่
ไปนะนี่เครื่องหมายคำถาม
โอ้ย
พอต้องดูสองตัวก็ตั้งสติไม่ได้เลย
ดูนั่นสิ ท่านคันไหน เข้าจังหวะกันดีมากเลยค่ะ อย่า นี่ ทำไมมันมันมันไม่หลุดล่ะ
ทุกคนเดี๋ยวถ้าจะช่วยเพื่อนๆเราน่าจะต้องหาคนขับใหม่แล้วล่ะ
ยังไงล่ะไอตัวใหญ่นั่นไล่คนออกไปหมดแล้วอะตรงนี้ไม่มีใครอยู่เลย ขอโทษนะครับช่วยพวกเราด้วยนะเราจำเป็นต้องมีคนขับ
เออแต่ฉันไม่เคยเป็นคนขับมาก่อน
ไม่ว่าใครก็เป็นได้พวกเราเป็นโทบอทที่ใครๆก็ขับได้เอ็มช่วยพูดหน่อยสิ
เรื่องด่วนนะไม่เห็นผู้ร้ายตรงนั้นเหรอ เครื่องหมายคำถาม
ขอแค่ครั้งเดียวไม่ต้องมีแรงก็ได้ไม่ต้องเก่งมากก็ได้ขอร้องละ
ซีระวังนะ
ตอนนี้เหมือนจะมีทักษะการหลบขึ้นมานิดหน่อยได้ยินว่าแบบนั้น
แต่ว่าเราจะหลบอย่างเดียวก็ไม่ได้ด้วยสิ
ใช่เลยใช่เลย
เราจะไปทางไหนกัน
นั่นมันสามพี่น้องกู้ภัยล่ะ
ฮะ อ๋อทำไมเป็นงั้นน่ะหาคนขับไม่ได้เหรอ
อย่าไปอยู่ตรงนั้นเลย
มา
เดี๋ยวก่อนสิคะ
ใครเป็นคนขับได้
ฉันเป็นให้เอง
จริงเหรอครับขอบคุณมากครับ
อ๋อรอแป๊บนะ ครับในที่สุดพี่อันโดคนนี้ก็จะได้เป็นคนขับโทบอทแล้วนะครับกดไลค์กดติดตามกันให้ด้วยนะครับจะได้เตือนตอนมีคลิปใหม่นะอืมเรียบร้อยแล้วล่ะ
เออ เออเออครับ เนาะ ทำไมไม่ได้ ไม่มีปฏิกิริยาตอบรับ
เฮ้
ว้า ทำไมมันถึงทำไม่ได้ล่ะเนี่ย
เฮ้ทำไมไม่ได้ล่ะนี่ฉันเสี่ยงชีวิตอยู่นะ
เฮ้ยงั้นฉันทำเองทนไม่ไหวแล้วเพื่อความยุติธรรม
ไอ้ดีเลยถ้างั้นมาทำเพื่อความยุติธรรม
นี่ต้องจับหมอนี่ให้ได้แล้วก็เปิดเผยตัวตนซะ อืม
ฉันก็ไม่ได้
หา พวกแกใช่โทบอทจริงไหมเนี่ยไม่ใช่ตัวปลอมใช่ไหม
ทั้งที่เราเป็นโทบอทที่ใครขับก็ได้ตอนนี้กลับทำไม่ได้ซะ
ไม่ได้เป็นฮีโร่ที่ perfect เครื่องหมายจุด
อย่ามาทำให้ขำนะ พวกนายคือฮีโร่ที่เท่นะ
อ๋อพวกเธอ
ฮีโร่น่ะใครๆก็เป็นได้ทั้งนั้นแหละขอแค่มีความจริงใจที่จะปกป้องทุกคน
แม่ของฉันเคยบอกไว้ว่าโทบอทจะมีปฏิกิริยากับใจที่บริสุทธิ์ของคน เพราะฉะนั้นมาสู้ด้วยใจที่บริสุทธิ์กัน เดี๋ยวพวกเราจะช่วยเอง
เฮ้ย เอาตอนนี้แหละย่า โอ้ยโอ้โห
ฮะ
ต่อไปคือพวกแกยังไงล่ะ
นั่นคือการคนขับโทบอท นี่เพื่อน วันนี้ช่วยเป็นคนขับให้ฉันหน่อย เครื่องหมายตกใจ
ได้เลย
ฉันด้วย
แน่นอนอยู่แล้ว
มาลุยกันเลย
ยังจะกล้าหัวเราะอีกเหรอ มาจบเรื่องกันดีกว่า เฮ้ย
เอ้าต่อบันได
ต่อบันได
จะพุ่ง
พุ่งนะสิ
ทำยังไงดี ฮะเห็นมาข้างหลังนี่นะแทงเข้าบอดลองดูแล้วกัน เอ็มแทงเข้าบอด
พีแทงเข้าบอด
เยี่ยมไปเลยตอนนี้แหละรวมร่างกันเถอะ แม่คะถือว่าหนูขอสักครั้งเถอะนะแล้วคราวหน้าหนูจะสอบให้ได้ที่หนึ่งเลย
กล้ามากนะตอนนี้ลูกสอบได้ที่สองลองโหลยะ
นี่งั้นเราก็รีบลุยกันเถอะ โทบอทเอ็ม
โทบอทพี
โทบอท L
เอส โอ เอส ทำการรวมร่าง
ไปเรียกฉันมา เอส โอ เอส
ดูนั่นสิโทบอท เอส โอ เอส รวมตัวสามร่างแล้ว
สู้เขาค่ะคุณปู่กิ้ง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 คุณปู่สู้เขา Let's go คุณปู่คะ
ฉันต้องชนะเพราะว่าฉันมีพลังแล้ว
แต่ว่าพวกเรามีภารกิจ เพื่อความปลอดภัยของมนุษย์ เพื่อสังคมที่ยุติธรรม ออกไปปกป้องโลกให้ปลอดภัย
ภารกิจ เย้เก่งมากเลยโทบอท
ช่วยลงโทษผู้ร้ายที่ทำลายที่ทำงานของคนอื่นด้วยครับ
ฮะสิ่งที่แย่งงานของมนุษย์เรา คือพวกหุ่นยนต์ตั้งหาก
ใช่เลยเพราะหมอนั่นเลยทำให้การจราจรเมืองแดโดวุ่นไปหมด
นี่โผล่ออกมาไม่กลัวเหรอตอนที่ฉันจะถามอะไรใครสักอย่างก็ไม่เห็นหัวเลยสักตัวทำเป็นว่าไม่อยู่ออกมาแค่ตอนตัวเองลำบากอย่างนั้นเลย ฉันก็นึกว่าตัวเองเกลียดหุ่นยนต์มาตลอดแต่ว่าพอลองคิดดูอีกทีไม่ใช่แบบนั้นเลยที่ฉันเกลียดคือผู้คนต่างหากล่ะ เดี๋ยวก็มีคนเจ็บหรอกฉันไม่สนหรอก
ในที่สุดก็ตื่นขึ้นมาสักทีทีนี้แต่แก่นั่นก็เป็นผู้ร้ายที่น่ากลัวแล้ว
ต้องรีบไปช่วยแล้ว
ไม่ได้การแล้ว พี่มาลองรวมพลังกันเถอะ
ทำตัวเป็น X ห้า ทำตัวเป็น Y ห้า แกจะต้องเสียใจ
It's time for us to say farewell and head on home for another day. It seems like the time is going by way too fast, but that's whenever you're having fun. Will the sun stay up any longer if we slow our footsteps down on the way back? And luckily, we always have tomorrow to move on. Hey. Change your point of view, hey. Make it easy to take on the everyday, the feeling you chase. Hey. No matter what we do, it's easy to prove. Nothing will keep us from the world we can't lose. And I see you there where it's all up to us. You and I, Tobot, you and I, my Tobot, you and I, Tobot, you and I, it's just us. Ooh la la la, la la la, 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 ooh la la la, la la la.